นี่จะเป็นแอร์ใหม่แกะกล่องนะคะของ Hisense Inverter ตัวนี้ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู นะคะ ก็อุปกรณ์ที่มากับแอร์นะคะ มีลูกน็อต ถ่าน รีโมท แล้วก็คู่มือใช้งาน ส่วนใบรับประกัน รับประกันอะไหล่สามปีนะคะ
เดี๋ยวมาดูระบบไฟกันนะครับ เดี๋ยวมาดูระบบไฟกันนะครับ ตัวไฟหลักนะครับ จะเป็นไฟจะเข้าที่ตัวคอยเย็นก่อนนะครับ ก็มีลายนิว มีเส้นลายนะครับ มี neutral แล้วก็มีเส้นกาวนะครับ ส่วนคอยเย็นก็จะประกอบด้วย สามเส้นนะครับ สามจุดเหมือนกัน ก็จะมี ตัวนี้ก็จะมี neutral นะครับ neutral เส้นนี้ neutral มีลายนะครับ แล้วก็มี control นะฮะหนึ่งหนึ่งตัว หนึ่งเส้นนะครับ ด้านในนะครับ มีจอแสดงผล display นะครับ บอกอุณหภูมินะครับ อยู่ใต้ฝานะ เราเปิดมาแล้วก็จะขึ้นโชว์ตรงนี้ดูฟินคอยนะครับฟินคอยใหม่ตัวนี้เป็นสวิงขึ้นลงนะครับ ไม่ใช่สี่ทิศทางนะครับ
ที่ก๊อต
เป็นสองทิศทางนะครับ โอเคครับ ส่วนหน้างานก็
ถึงว่ามีค่าแรงด้วยนะ
ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็มีการยึดยึดเพจรองรับคอยเย็นแล้วก็ ตัวนี้ก็ใส่ต่อตรงนะครับ รัดขาออกฝั่งด้านมุมด้านซ้ายนะสไลด์ซ้าย ใส่ต่อตรงรัดพวกพวกท่อน้ำทิ้ง พวกท่อแอร์ พวกสายไฟนะ
ถึงแบรนด์อื่นเขาจะบอกว่าค่าแรงแข่งคอเย็นอย่างเงี้ย
ไม่ให้ไม่ให้มันตก ไม่ให้ตกตรงตกท้องช้างช่วงนี้ แล้วก็ใส่รางครอบท่อนะครับออกไป
อันนี้มันรวมๆมันก็เลยไม่รู้ว่า
เสร็จแล้วก่อนออกก็จะมีเขาเรียกว่า เอ่อเกือกม้านะครับ
รับรับหมดเลย
ตัวปิดมุมผนัง
พังแม่งก็เอาอัดแม่ง
ก็จะทำให้
ที่หนูเห็นที่เขาเคลม
งานเราออกมาสวยขึ้นครับ จัด center ใหม่ ตำแหน่งเก่าก็จะมีรอยนะครับ มีรอยถอดออก ซึ่งมันชิด ชิดมุมไปฮะ มันจะ service ลำบาก
มันมีความหมายหลายอย่าง
ส่วนหนึ่งก็น่าจะมาจากท่อแอร์นะครับที่มันไม่ถึง
อย่างส่วนมากมันก็คลุมเครืออย่างเงี้ยแหละ
อืมเพราะว่า
มันก็เหมือนสินค้าที่บริษัท
เพราะว่าท่อที่แถมมาก็สี่เมตร
ถ้าแบรนด์ที่เขารับประกันชัวร์เขาจะรับประกัน
ซึ่งถ้าลูกค้าจะต้องอยากจะได้แบบ center ห้องก็ต้อง
คอยเย็น คอยเย็นคอยร้อนผ่าน control ค่าแรง
จ่ายส่วนต่างเพิ่มนะครับ เพราะว่าแถมท่อแค่สี่เมตรเองครับ
แต่อันนี้มันอาจจะไม่ได้ เลยไม่กล้าคิดว่า
โอเคครับ
ไม่กล้าลงนะ
เดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวเรามาเข้าระบบไฟกันก่อน
เราเตรียมสายไฟจากคอยเย็นไปคอยร้อนนะคะ เส้นนี้ ก็จะมี
เส้น
สี่เส้นเหมือนเดิม
นะครับที่บอกกัน อืม เส้นเมนใช้ สองจุดห้า นะครับ เส้นหลักไฟเลี้ยง สองจุดห้า เพราะว่าไฟไฟเมนเข้าที่ตัวคอยเย็นที่ สองจุดห้า ก็ แหล่งจ่ายไฟที่ไปคอยร้อนก็ต้อง สองจุดห้า นะฮะ ส่วน control กับ กาวก็ จะใช้ สองจุดห้า หรือ หนึ่งจุดห้า ก็ได้นะ control ตัวนี้ใช้ หนึ่งจุดห้า กับสายกาวเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับ เพราะไม่ได้โหลดกระแสอะไร มาดูสายไฟนะครับ ก็ เส้นแรกเป็นกาวนะครับ เส้นสองเป็น neutral สามจะเป็น L นะครับ เป็นไฟ แล้วก็ สายที่สี่ก็จะเป็น control นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวกิมมาเกี่ยวคอยเย็นนะครับคราวนี้ ก็เดี๋ยวพัน
หลังจากเราเข้าแฟร์คอยเย็นแล้วก็ เดี๋ยวต้องพันผ้า ใช้ผ้าพันท่อนะคะ สีสีเทา พันหุ้มตรงช่วงระหว่างแฟร์คอยเย็น กันน้ำหยดนะคะ เพราะว่า ตำแหน่งที่ที่เราติดตั้งมันอยู่ด้านในบ้าน แบบนี้นะคะ แฟร์จะอยู่ในบ้าน ก็จะเกิดการ condense ได้นะคะ จะทำให้น้ำหยดง่าย เราก็เลยต้อง พัน
อันนี้
หุ้ม
พันออกไปนู่นเลย
นะ
พันทั้งหมด
อืม ก็จะพันตลอดแนวเลยนะคะ จากใต้แฟร์ มาจนถึงให้สุด พันให้ได้มากที่สุดอะค่ะ
ให้ พ้นออกจากรอยสไลด์
ลองสไลด์หน่อย
อืม
ก็คือพันให้ จนสุด
กันเหงื่อมันหยดในบ้าน
จนทะลุตัวนอกบ้านเลยค่ะ
กันสองชั้น
กันน้ำหยดได้
อันนี้เราก็เกี่ยวคอยเย็นเสร็จแล้วนะครับ มาดูนะครับก็
มาเร็วเร็วเร็วมา
นี่ฮะ
มาเร็ว
ก็จะพันนะครับพัน พันเทปเทานะครับอีกชั้นหนึ่ง ทั้งท่อท่อน้ำท่อน้ำทิ้งนะฮะแล้วก็ ในส่วนของท่อน้ำยาด้วยฮะ ก็จะพัน ไล่ไปจนจนออกไปด้านนอกบ้านนะครับกันกันกันที่เป็นเหงื่อ เป็นเหงื่อเป็นน้ำฮะเพราะเวลาทำงานนานๆแล้ว เหงื่อเขาจะเกาะตามท่อนะ ซึ่งมีโอกาสที่น้ำมันจะหยดลงมาได้นะ โอเคครับเดี๋ยวไปดูด้านนอกกันฮะวันนี้ก็จะปิด ปิดรางครอบท่อแล้วก็ไปทำงานด้านนอกต่อ
ระวังโดนกระจก
นี่พ่อของเรานะคะมาพันผ้านะครับ ใกล้ยังพ่อใกล้ยัง
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เดี๋ยวเลย
เหลือ เอาคอยร้อนมาใส่ ผ้าหมดยังขอขอผ้าหน่อย
อ่าตอนนี้ก็กำลังให้ลูกน้องพันผ้านะครับ
<laughs>
พอดีว่าลูกพี่อยากไม่อยากพันรวยเกิน
พี่ขี้เกียจพัน
จ้างลูกน้อง พัน พันม้วนม้วนละ ม้วนละสองหมื่น
โอ้ ขอ ขอไอ้สองร้อยก็พอมะ
สองสองหมื่นแล้วก็เบียร์เบียร์ เบียร์ยี่สิบขวด
ขอสองร้อยก่อน
ต่อม้วน
ตอนนี้ก็ไปที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือช่างนะคะ ช่างเริ่มหน้ามืดแล้ว
ช่างได้แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ ก็พันผ้าข้างนอกเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้ตัวแคปรัดแบบรัดท่อนะคะด้านนอก
ข้างนอกไม่ได้ใส่ข้าวปลาง
อืม นี่เป็น เป็นราคาลูกค้าเขา เขาไม่ได้ใส่ครอบรางนะคะ เราก็ต้องใช้ผ้าพันท่อข้างนอก แต่ข้างในเราแถมครอบรางให้นะคะ จะได้สวยงาม เสียเบิ้ม เสียเบิ้ม เสียเบิ้มแถมให้
เบิ่มเรื่อยๆ
มายึดตรงนี้อีกตัวหนึ่ง กันสั่นนะคะ เสร็จแล้วเราก็หักเข้ามุม ยึดคอยร้อนกัน คอยร้อนก็ตั้งตรงพื้นเลย
คอยร้อนตั้งที่เดิม คอยร้อนเล็ก
คอยร้อนมาแล้ว
เล็กมาก แคบหน่อย มีตุ๊คอยร้อนไม่ใหญ่ นี่ นี่เลย ก็ <coughs> ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งที่สำคัญนะครับ ก็คือ ขั้นตอนการ แว็กระบบนะครับ ตอนนี้ก็กำลังแว็กอยู่นะฮะ ช่วงที่รอ เอ่อแว็กค่ำนะครับ ก็จะทำการ เข้าสายไฟนะครับ ไปในตัวด้วยครับ เพื่อเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วก็ไม่ต้องรอครับ ประมาณ พอเข้าไฟเสร็จก็แว็กรอเลยนะฮะ กว่าจะเข้าไฟกว่าจะทำอะไรเสร็จก็น่าจะ นานฮะใช้เวลานานสักพักนึงนะฮะ ก็พอดีครับ ตอนนี้ก็ หกโมงแล้วครับมืดแล้ว ก็เดี๋ยวถ่ายแรงดันน้ำยาให้ดูแป๊บนึงครับ ตอนนี้ก็หลังจากที่แว็กเสร็จก็ก็ปล่อยน้ำยานะครับปล่อยน้ำยาแล้วตอนนี้ก่อนรันเครื่องนะครับ ก่อนรันเครื่องจะอยู่ที่สองร้อย สองร้อยห้าสิบนะครับ อุณหภูมิจะเย็นๆหน่อยช่วงช่วงค่ำๆนะฮะมืดๆได้สองร้อยห้าสิบ ปอนด์หรือว่าสองร้อยห้าสิบ พี เอส ไอ นะครับ มาดูไฟที่เข้านะครับลายไฟที่เข้า ก็ อันนี้ผมก็ พันผ้านะครับแล้วก็เก็บ ก็ เก็บงานมา สายไฟมาแล้วก็จะมี ในส่วนของระบบไฟนะครับก็คือ จะมีนะครับ neutral นะครับ line control นะครับแล้วก็ ground นะครับที่ส่งมาจากคอยล์เย็นนะฮะ ส่วน main ไฟก็จะเข้าที่คอยล์เย็นโดยตรงนะฮะ คอยล์ร้อนก็จะมีแค่ จากคอยล์ร้อนก็คือก็คือจะมีก็คือจะมีแค่การเชื่อมต่อระหว่างร้อนกับเย็นนะครับแล้วก็สัญ neutral line แล้วก็ control ครับสัญญาณสื่อสารระหว่างกันนะครับ โอเคเดี๋ยวจะลองเปิดเครื่องแล้วนะครับ ครับ อืมคอยล์เย็นทำงานคอยคอย แอร์ทำงานแล้วนะครับแรงดันน้ำยา อ่าเริ่มถูกดึงลงไปแล้วฮะ อืม เจ๊ รอบแรกจะโดน ดึงไปเยอะหน่อยนะครับเดี๋ยวก็จะขึ้นมา ถ้าระบบ run ได้เต็มที่ก็เร่ง speed เต็มที่ตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณร้อยไม่เกินร้อยสามสิบนะฮะ ถ้าคอมเขาเร่งเต็มที่อยู่ประมาณนี้ อ่าตอนนี้อยู่ที่ร้อยสามสิบแล้วนะครับ อ่า สามสิบแล้ว <coughs> ร้อยสามสิบ เป๊ะ สามสิบห้านะครับ โอเคครับ ถ้าเป็นอินเวอร์เตอร์แรงดันน้ำยาแรงดันน้ำยาเขาจะไม่คงที่นะครับเขาจะแปรผันตาม อุณหภูมิที่อยู่ภายในห้องนะฮะหมายความว่า ถ้าความเย็นในห้องได้เขาก็จะเริ่มหรี่คอมลงนะฮะ หรี่การกินไฟลงแล้วก็น้ำยาแรงดันก็จะเพิ่มขึ้น อ่าถ้าหรี่แรงถ้าหรี่การกินไฟของคอมน้ำยาเขาจะเพิ่มขึ้นนะครับ อาจจะวิ่งไปถึงสองร้อยเลย ถ้าเกิดว่าความเย็นในห้องได้เขาจะเลี้ยงรอบตลอดฮะเลี้ยงรอบความเย็น แต่ถ้าอุณหภูมิในห้องสูงจัดเราตั้งที่ยี่สิบห้าองศาเขาก็จะเร่ง speed เต็มที่นะฮะเหมือนรุ่น fixed speed ทั่วไปก็จะ กินน้ำยาอยู่ประมาณร้อยดึงดึง น้ำยาลงมาอยู่ประมาณร้อยห้าสิบถึงร้อยสามสิบลงมานะ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวไปดูด้านในกันครับ
โอ้ยเย็นฉ่ำมากเลยภู
อยู่แล้วช่างดีมีคุณภาพ
โอ้โห
หมีภู confirm
ต้องช่างอะไรชื่อชื่อช่างร้าน
ศรีรุ่งแอร์เซอร์วิส
อือหือ
เบอร์โทรศูนย์เก้าเจ็ดหนึ่งสามหกห้าสี่หนึ่งสาม
โอเค ติดตาม ผลงานหรือ
ติดตามผลงาน
จ้างงานก็ได้
ใช่
จ้างอะไรได้บ้าง
ติดแอร์ซ่อมแอร์ล้างแอร์
โอ้โห ติดแอร์ซ่อมแอร์ล้างแอร์แล้วอะไรอีก
ล้างเครื่องซักผ้าก็ได้
อือหือ
ซ่อมเครื่องซักผ้าก็ได้ทำได้ทุกอย่าง
ซ่อมตู้เย็นตู้แช่ด้วย
ใช่ยกเว้นทำแล้วไม่จ่ายเงิน
<laughs> จ่ายอยู่แล้ว
เหรอ
ลูกลูกค้าเราสปอร์ตทุกรายใช่ไหม
ใช่
เอปิดคลิปปิดคลิป วันนี้
ถ้า
แอร์เป็นไงบ้างพ่อเปิ้ลติดสวยไหม
ถ้า สวยเย็นเจี๊ยบเลย
อือหือ โอเค
ถ้าอยากดูคลิปสนุกสนุกอย่างนี้อีกก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ
กดกระดิ่งด้วยนะ
วันนี้ผม ใช่กดกระดิ่งด้วย เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆสวัสดีครับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย